อ่าหรือจะเป็นแบบวิโรจน์ฮะล่าสุดอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นร้อนก็คือกรณีของฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็ในประเพณีนั้นก็จะมีขบวนอัญเชิญพระเกี้ยว
ค่ะ
นะฮะล่าสุดมันก็มีประเด็นซึ่งท่านผู้ชมที่ติดตามก็ทราบอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
มีนักศึกษากลุ่มหนึ่ง อาศัยสถานะอบจ.ก็คือองค์การบริหารนักศึกษาจุฬา
ค่ะ
ได้มีการออกแถลงการในวันปิยะ โจมตีเลยว่านี่เป็นศักดินานะ
อืม
ขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวให้คนแห่แล้วก็อยู่บนเสลี่ยงนะ
อืม
หลังจากนั้นฮะ นักการเมืองอย่างวิโรจน์ลักขณาอดิศรนี่ก็ได้มีการทวิตข้อความนะ
นี่
ทวิตข้อความก็คือสนับสนุน
ค่ะ คือแกบอกว่าแกเป็นคนที่เคยแบกเสลี่ยง
อ๋อ
แกเคยแบกเสลี่ยงมาก่อน
แล้วยังไงฮะ
เขาบอกว่าในฐานะที่เป็นคนที่เคยแบกเสลี่ยง ผมคิดว่าวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมเป็นเรื่องปกติพอยุคสมัยเปลี่ยน ความเท่าเทียมเป็นสัญญาที่มีคุณค่า เวลาเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน จะตึงจะขังให้มนุษย์อยู่กับวัฒนธรรมอยู่กับที่ได้ยังไง ก็คือเห็นด้วยอยากให้ยกเลิก
ครับ อ่า
แค่นั้นแหละ
แล้วทำไมไม่มีปัญญาคิดเหรอฮะเปลี่ยนจากแบกไปอย่างอื่นก็ได้ดิ
เนอะ
ประดิษฐ์รถประดิษฐ์อะไรที่มันยังทำให้เกิดการเชิดชูหรือรำลึกถึงตราสัญลักษณ์พระเกี้ยวในเชิงเชิดชูอยู่อ่ะ
ค่ะ
เขาเรียกขบวนอัญเชิญพระเกี้ยว
ค่ะ
อ่าก็ยังเสนอกันได้ยังคุยกันได้แต่ไม่ใช่ว่ายกเลิกแล้วกล่าวหาว่าเป็น
ใช่
ตัวแทนตอกย้ำศักดินาคนไม่เท่ากันนะ
อืม
ซึ่งตราพระเกี้ยวเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นตราสัญลักษณ์ ที่เกี่ยวถึง พระมหากษัตริย์ผู้มีพระคุณอันล้นพ้น
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะต่อชาวจุฬาลงกรณ์ต่อประเทศไทยด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะแต่ยังมีการออกมาในวันปิยะเลยแถลงการนั้น
อืม ใช่
และทั้งทั้งที่ฟุตบอลประเพณีปีนี้งดจัดฮะ
ติดโควิดไง
เดือนมกราที่จะถึงเนี่ยปีหน้าเนี่ยปกติเนี่ยจะต้องมกรากุมภาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะแข่งปีนี้ธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพล่าสุดได้รับคำยืนยันจากคุณแหนผานิชแห่งหนังสือพิมพ์แนวหน้า
ค่ะ
คุณแหนเนี่ยยืนยันว่าได้คุยกับคุณชาญศิลป์ตรีนุชกร นายกสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ฮะ จุธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพ คุณชาญศิลป์เนี่ยท่านนี้นะบอกว่า เลื่อนการแข่งกีฬาฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาเพราะสถานการณ์โควิด
ค่ะ
นะ ถ้ายังจัดอยู่ แม้จะคุมได้แต่การจัดงานคนหมู่มากมารวมกัน
อืม
สุ่มเสี่ยงอาจจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาได้ อาจจะเกิดภาระกับประเทศได้
ค่ะ
วันนี้ประเทศก็บอบช้ำมากแล้วใครทำอะไรได้ต้องช่วยกัน จึงจะรอให้มีสถานการณ์ที่ดีกว่านี้ก่อนฉีดวัคซีนเพิ่มเติมก่อนอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนนะแล้วหลังจากนั้น ค่อยพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สรุปก็คือฟุตบอลประเพณี จุฬาธรรมศาสตร์เดือนมกราคมปีหกห้าเนี่ยเลื่อนออกไปก่อน
อืม เขาเลื่อนอยู่แล้ว
งดจัดก่อน
ค่ะ
ดูอีกทีหนึ่งปีหกหกเลย
อืม
หกหกก็คือปีโน้นเลยนะ
อีก
ไม่ใช่ปีหน้านะ
ใช่ค่ะ
นะคณะกรรมการทั้งสองฝ่ายตกลงใจขอเลื่อนการจัดในเดือนมกราหกห้านี้ออกไปก่อนไม่มี
อืม ไม่มี
จะมีอีกครั้งหนึ่งก็ดูสถานการณ์ปีหกหกโน้น
ค่ะ
แล้วทำไม องค์การนักศึกษาจุฬาอบจจึง ออกแถลงการมาเพื่ออะไร
อืม อืม
อ้างว่าแถลงเพื่อยกเลิกนะ ในขณะที่มันไม่มีกิจกรรมให้จัด
ใช่
เจตนาคืออะไรกันแน่
ค่ะ
คือต้องการจะโจมตีสถาบัน กระทบตีชิ่งหรือเปล่า
แล้วออกมาวันปิยมหาราชด้วย
อ่าอันนี้น่าจะเป็นเจตนาที่แท้จริงหรือเปล่าแล้วตัวเองไม่ได้มีอำนาจหน้าที่อะไรเลย
ใช่ ใช่
คนจัดงานเจ้าภาพก็คือสมาคมศิษย์เก่าทั้งสองมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เป็นคน ออกแบบว่าจะมีขบวนอะไรบ้างเป็นเจ้าภาพเป็นคนจ่ายสตางค์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาง่ายๆถ้าไม่มีใครไปแบกเดี๋ยวบรรดาศิษย์เก่าเขาจะไปแบก
ใช่
นะฮะ แต่ปรากฏว่า ตัดสินใจยี่สิบเก้าคนอ้างมติป้องแล้วก็ออกแถลงนะแล้วก็ขานรับต่อโดยนักการเมืองบางพรรคที่จ้องโจมตีสถาบันอยู่แล้ว
ใน อา ค่ะ
พฤติการมันน่าสงสัยไหมล่ะ
อืม
แล้วก็นี่เป็นประเพณีสืบต่อเนื่องมายาวนาน
ค่ะ
นะเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่ง คุณอเนกนานับประการ
ค่ะ
นะแต่ล่าสุดครับสมาคมนิสิตเก่าจุฬา นะ ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการก็คือเลื่อนจัด
เลื่อนจัด
เลื่อนจัดอย่างเป็นทางการและ สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย ยืนยันครับว่าการจัดงานฟุตบอลประเพณีในครั้งต่อๆไปสมาคมนิสิตเก่าจุฬายังคงสืบสานให้มีการอัญเชิญพระเกี้ยว
อืม โอ้นี่ชัด
อันเป็นสัญลักษณ์ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระปิยมหาราชและสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและความภาคภูมิใจในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรา นิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันทั้งมวล สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศวันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ค่ะ
ชัดเจนนะฮะ
ชัดเจนมาก
คือปีนี้เนี่ยเลื่อน ส่วนปีหน้า ยืนยันมีแน่นอน
ค่ะ
สำหรับประเพณีอันนี้
ค่ะ
นะ แล้วก็รายละเอียดรูปแบบจะเป็นยังไงก็ดูที่ปีถัดไป
ค่ะ
นะก็ทำให้ประเด็นที่มีการดราม่าก่อนหน้านี้ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ว่าเจตนาคุณคืออะไร
ค่ะ
อำนาจก็ไม่มีเสลอหรือเปล่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านน่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ได้รับเลือกจากนิสิตปัจจุบัน
ค่ะ
จำนวนหนึ่ง มาเป็นอบจแล้วอบจเขามีงานอะไรสร้างสรรค์ให้ทำตั้งเยอะแยะ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นสร้างสรรค์งานอะไรจำได้ไหม
อะไรคะ
เอาก็เชิญเพนกวินมาแจก นิ้วอวัยวะเนี่ย
อ๋อ เพนกวินลุงอาจารย์ประวิน
เออผู้ที่
อ่า
จาบจ้วงสถาบันแล้วมีคดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
ค่ะ
นะ มีประวินหนีคดีอยู่
ค่ะ
มีรุ้งเพนกวินนี่หนักสุดเลยมาพูดแล้วก็ชูนิ้วชี้กลางด้วย
ค่ะ
ให้บรรดานิสิตอ่ะ
ค่ะ
นั่นก็งานโบแดงของทางอบจนี่แหละที่จัดอ่ะ
อบจ อืม อืม
คุณจะไม่อัญเชิญพระเกี้ยวแต่คุณอัญเชิญคนหนีคดีหนึ่งหนึ่งสองคนมาจับจ้วงมาชูนิ้วกลางนี่เหรอคุณงามความดีที่คุณคิดได้อ่ะ
ค่ะ ใช่
ผมถามหน่อย
ค่ะ
แล้วไม่แปลกใจที่โลกออนไลน์วันนี้ลุมถล่มเลยเพราะว่าตัวตั้งตัวตีตัวหลักก็คือเนติวิทย์
ค่ะ อืม
เนติวิทย์นี่ก็อ้างว่าโอ๊ยงานมันเพิ่งมีไม่กี่ปี
ค่ะ
ทำไมไม่ดู Google ว่าก็สอบย้อนกลับไปงานมันมีมาตั้งนานแล้ว
เจ็ดสิบห้า ปีนี้ปีที่เจ็ดสิบห้า
เออ
อืม
พยายามจะบอกว่างานมันมีไม่กี่ปีนะแล้วไอ้นี่มันเป็นเรื่องศักดินา
ค่ะ
นะครับจริงๆถ้ากลุ่มนี้ไม่อยากจะร่วมเนี่ยก็สามารถที่จะไม่ร่วมได้นะ
เนาะเขาไม่ได้บังคับนะ
เขาไม่ได้บังคับแล้วจริงเขาอาจจะไม่อยากให้ไปไปแห่ด้วยก็ได้นะผมว่านะ
<chuckles>
นะเออคนตั้งเต็มใจตั้งเยอะตั้งแยะลองประกาศไปสิผมก็ไม่ใช่จุฬานะผมธรรมศาสตร์
อืม ใช่ ค่ะ
ลองประกาศไปสิจุฬาเนี่ยนิสิตคนไหนอยากที่จะมาร่วมขบวนแห่ ผมเชื่อว่ามามากกว่ากลุ่มนี้ที่ประกาศว่าจะไม่ไม่จัดเนี่ย
ใช่
หรือถ้าไม่มีใครมา เอาศิษย์เก่า คนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพต่างๆของจุฬา
ค่ะ
โอ้โหคุณจะเอาดังแค่ไหน
ใช่มีหมด
คุณจะเอาประสบความสำเร็จแค่ไหนที่เขาตั้งใจอยากจะมา
มีหมด
นึกออกไหม
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันไอ้พวกที่ต่อต้านเนี่ยก็คือกลุ่มเดียวกับที่จัดม็อบสามนิ้วนั่นแหละเอาพูดกันตรง
อืมต้องยอมรับก่อนนะ
เออแล้วพยายามที่จะเอาสถานะนั้นมาปั่นกระแส
ใช่
อาศัยคราบนักศึกษาอาศัยมหาวิทยาลัยเป็นสมรภูมิทางการเมือง
ค่ะ
นะแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรบ้างอย่างเนติวิทย์เนี่ยก็เชื่อมโยงสนับสนุนโจซัวหว่องโจซัวหว่องติดคุกแล้วรู้เปล่า
ที่ฮ่องกง
เออ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ ทำกิจกรรมอะไรเชื่อมโยงกับเพนกวินยังไงเชื่อมโยงกับกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมยังไงใครเขาก็รู้
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็อาศัยตรงนี้ปั่นข่าวนี้ออกมา
อืม
ส่วนม็อบก็นัดชุมนุมสามสิบเอ็ดตุลาที่ราชประสงค์
อืม
เป็นคนที่ม็อบที่นัดโดยกลุ่มที่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
แล้วชุมนุมข้อเรียกร้องคือยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเอาสิ
เออ
เพื่อประโยชน์ตัวเองชัดๆอ่ะ
ใช่
ตัวเองทำผิดกฎหมายเองแล้วขอยกเลิกเอง
ค่ะ ค่ะ
ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองกำลังจะเดินหน้าไปสู่การเปิดประเทศฟื้นเศรษฐกิจ
เออ
ก็มีคนแบบนี้ทำกิจกรรมกันอย่างเงี้ย
เออ แบบนี้ก็ได้ โดน หนึ่งหนึ่งสอง ไปจัดกิจกรรมเพื่อยกเลิก
เออ
หนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ค่ะ
แล้ว